เอาละสวัสดีฮะทุกๆท่านนะครับมาพบกับ BY Station ครับ วันนี้ฮะอยู่กับเกม FIFA สองพันสิบเจ็ด นะฮะ อันนี้เป็นตอนที่ สิบ ฮะ ตอนที่ สิบ อันนี้ไม่ใช่ของเลสเตอร์ครับผม จะเป็นในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คือจะเล่นกันอีก สอง นัดนะฮะ มัน หก ทีมนะ เลือก สอง ทีมเท่านั้นนะฮะ ที่จะผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้คะแนนค่อนข้างที่จะสูสีมาก โอกาสตกรอบก็มีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในลำดับที่ สอง ครับ แข่งไป แปด นัด ชนะ ห้า ครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง แล้วนะครับ ประตูบวกอยู่ หก นะฮะ ลำดับหนึ่งของเราปล่อยไปแล้วฮะ คือเบลเยียมนะน่าจะเข้ารอบไปแล้วนะครับ แต่ของเราเนี่ยยังมีลุ้นกันอยู่ทั้งโปรตุเกส สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ที่ยังเบียดขึ้นมาได้นะครับ สองนัดสุดท้ายครับ มาดูกันนะว่าอังกฤษจะไปไกลได้แค่ไหนนะ จะเข้าไปเล่นบอลโลกได้หรือเปล่ากับแผนการเล่นของโค้ชซิโก้ของผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะ เราจะเอาวิลเชียร์ลงไปเลยนะครับ ไม่ใช้แบ็คนะฮะ เราจะใช้กองกลางไปเล่นเลยนะฮะ ใช้ปีกไปเล่นเลยนะครับ ถ้ามันไม่ work ค่อยเปลี่ยนนะครับ คู่หน้าผมยังใช้เป็นเซอริงนะฮะ เซอริตนะฮะ กับลูนี่อยู่เป็นหน้าต่ำนะ วาร์ดี้ไว้ก่อนละกันนะ ตอนนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ มาจะจัดตัวแบบนี้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่านัดแรกครับ เราเจอกับสโลวาเนีย อุ้ยเดี๋ยว สีเหมือนกัน นัดที่เก้า
Hello and welcome to Wembley, the uh, home of English football, the
ครับ ของ ทีมชาติอังกฤษ นะฮะพบกับสโลวา เนียนะฮะใน
famous venue just north of London that much of the world regards as the home of football.
บ้านของอังกฤษ นะครับ ต้อง เก็บสามแต้มในนัดนี้นะฮะ ถ้ายังอยากเข้า
Yeah, and the new Wembley is such a marvellous stadium now.
รอบอยู่นะครับ สำหรับอังกฤษนะฮะ
You can see the arch for miles around. It is a breathtaking sight, quite literally.
เพราะว่าเดี๋ยวนัดสุดท้ายเจองานยากนะครับ ไปเจอกับแชมป์กลุ่มอยู่ตอนนี้นะฮะ
So much anticipation. It's England against Slovenia.
เบลเยียมนะครับ
Every one of the players involved in this match will be feeling a,
วันนี้ฮะจัดทีม บุกเต็ม
a particular pride, a national pride at wearing the national colours.
ที่นะ ครับ ทิ้งกองหลังไว้แค่สามคนนะที่
Yeah, you work hard to get here.
เหลือบุกเลี่ยม
Now you don't want to waste the opportunity.
เลยนะครับ
You know, go and grab it with both hands.
ทางขวาให้ชัมเบอร์เลนนะขึ้นมา ประจำที่ไว้นะฮะ
Now Wayne Rooney.
วิลเชียร์จอมทัพนะครับ
Wilshere. England on the attack.
เอาละฮะลู
Still moving forward with the ball.
นี่ครับ
They just can't get to him.
มาแล้วโอ้โหลั่น
Chance! Swallowed by the keeper.
สเตอร์ริงฮะ
Gobble that one up.
ทักทายเมื่อสักครู่พักอกลั่นนิดนึง
Jokic.
กองกลางฮะสามตัวก็ตัวรุกล้วนๆนะฮะจะมี วิลเชียร์นะฮะที่
Kurtic. Ilicic.
ยืนต่ำกว่าคนอื่นอยู่นิดนึงนะฮะ
Confident in possession. They've got men in forward positions here.
ทางด้านของวิงแบ็กด้านซ้ายวันนี้เราเอาซวย แล้ว
Chance maybe. Scored. Oh, first blood to the visitors.
พูดไปพูดมาโดนยิงซะงั้นฮะไม่เป็นไรฮะ
Slovenia have struck first.
ต้นเกมอยู่ที่สิบนะครับ
It's one nil. Breko. They pushed a few forward now. Kurtic. Deft touch. He's found some room. Oh, this is a chance.
เกือบไป ครับ
That never looked like going in.
เดี๋ยวใหม่ครับต้องตั้ง
Wilshere.
ไปแล้วฮะวอลคอตฮะขึ้นไปแล้วฮะ
Can they make something of all this possession?
เอ้า
Sturridge!
โห
Instant reactions.
เซฟไปได้นะ ฮะ
Got out for a throw down by the corner flag.
แท น
Interesting switch. The substitutes have been warming up, and we're to see two changes. Not doing things by halves.
แล้วก็เอาสเตอริงฮะลงไปยืน
Mercer. Kelly. Oh!
โอ้
Goal! Hit the post and in!
Yeah, brilliant goal, Clive.
โดนซัดไปอีกหนึ่งตรงนะฮะ
It's all a bit one-sided, two nil.
โอกาส เรา ไกลทุกทีแล้วตอนนี้
Theo Walcott spreading the play. Now, can he make the most of this situation? Found Walcott. Dangerous cross. Defenders there, though. England have forced a corner. Walcott! He's straight offside.
ไซส์ฮะมาหน้านะฮะ
At last, the goalkeeper's got his hands on the ball.
Rooney. England on the attack. What can they come up with here? Good punt. Sturridge!
อ้า
He scored!
เซลิตกว่าจะมาปลดล็อกลูกแรกได้นะฮะเซลิตนะฮะ
It's a goal that you'll see over and over again.
เจ็ดสิบห้าเอาไปแล้วนะฮะ
It was like the game stood still for an instant there, so we could all admire a master craftsman at work. He's a star, isn't he?
Hey, we like them when they go flying in, Clive, but isn't it nice to see one drift in the net like that?
มีหวังอยู่ครับ มา
That's a real quality finish.
It's a goal that's revived England's hopes in this one. They're not out of it. Lallana. Rooney. Defenders could be outnumbered here. Not short of options here.
Oh!
โอ้โห
Criticism from the keeper. And England have won a corner.
แล้วหน้าฮะโอกาส
England knew they had ground to make up in this second half.
ฟิลโจน
I expected more from them, really.
โอ้ โหก็เข้า
Thank you very much, says the goalkeeper.
มือนะฮะ สุดท้ายนะฮะตอนนี้
Got a corner, and this is a team that always threatens the corners.
สเตอร์ลิงได้บอลอยู่ครับ
Smalling lost control of it. And at half-time, it's two one.
แพ้ไปครับสำหรับนัดแรก นะฮะไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับ ดูตารางกันนิดนึงฮะ โอ้ยโอกาสเข้ารอบโอกาสตกรอบสูงนะฮะเพราะว่าโปรตุเกสชนะนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราต้องชนะทางด้านเบลเยียมสถานเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรา training กับเลสเตอร์นิดนึงนะฮะ แรชฟอร์ดนะฮะ ไบลี่นะครับ ฟิลโคซิโล หัวฟู สุดท้ายเราจะปลุกปั้นนะผู้รักษาประตูฮะตอนนี้ ค่าพลังเขาเยี่ยมเลยนะฮะ โอเวอร์ออเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะกับผู้รักษาประตูวันนี้นะฮะ เรามาดูนัดสุดท้ายครับกับเบลเยียมนะฮะ ไปเยือนด้วยนะครับ แชมเบอร์เลนนี่ไม่เข้าตาเลยนะฮะ ใช้คลายดีกว่า โอ้ย นี่เวอร์ดี้ไปเล่นคู่หน้าแล้วนะฮะ ทำหน้าแทน โอเค ประมาณนี้ค่อยสับเปลี่ยนหมุนเวียนลงกันมา
It's got a lot of people talking, this one. It's Belgium and England. Any international match is a, a special match for those involved. Nothing quite like playing for your country, Andy.
Oh, it's wonderful, Clive. You know, when you pull that shirt on, whether it's for the first time or the fiftieth time, it doesn't matter.
มาวันนี้ไป เยือนเบลเยียม นะครับ
It's still a great thrill.
ปีศาจ แดงดำแห่งยุโรปนะฮะ นัดแรกแพ้มาแล้วนะฮะ ในบ้านนะฮะ มา
Belgium start proceedings. Tremendous roar greets the kickoff.
นี่วอร์ดี้ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ คู่สเต อริ
Is Daniel Sturridge. Ball aimed towards Sturridge.
มา ตักมาละ
Pass intercepted. England have the ball. One or two possibilities here. Is Daniel Sturridge. Big chance!
วอร์ดี้ฮะ ยิงเลยครับเบาไปนะฮะ
Confident goalkeeping. Didn't just stop it.
นะครับ
England on the attack. Could keep it. Got his head to it.
อืม โอ้โห กูตัวยัง
That's a save out of the top drawer. Referee has signalled an England corner.
ไปควักออกมาได้อีกนะฮะ ฟิลโจน
He's hit to the ball.
โอ้โห
He's put it away.
มาแล้วครับประตูแรก ของเราครับ
They are just so dangerous at set pieces.
ฟิลโจนฮะมงออกนำเบลเยียมไปให้นะฮะหนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ
It's a goal that's so typical of him. He knows how to use his head all right.
ขึ้นคนเดียวฮะวิ่ง
So accurate with his head.
หนีตัว ฉีกตัวประกบ
Not a goal that we'll ever get tired of seeing, this one.
ออกมานะครับ ฟิลโจนนะจากเลสเตอร์ซิตี้ของเรานะฮะทำไปแล้วหนึ่ง ประตูนะฮะ
It could prove a big moment in this one.
ตั้ง สมาธิดีๆนะครับหนึ่งประตูก็มีค่านะตอนนี้นะ
England are in front. Kompany.
ห้ามเสียประตูนะฮะเพราะว่าทางด้านเบลเยียมอาจจะผ่อนนะเพราะว่าเขา ค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วกับการเข้า
De Bruyne.
รอบนะ
Coming together nicely, tidy passing. Here come Belgium. Oh! Oh, excellent save.
โอ้โหปล่อยเขายิงอีกแล้วครับ
That was travelling. The keeper had
ถ้าแบบนี้เรายังเข้ารอบอยู่นะครับ
some weary legs out there now. Bit of extra energy may just do the trick. Get them back into this game. That's the reason for the change. Lallana.
มาละ
Now what's on for him here? Shooting chance.
เบาไปนะฮะสำหรับวาร์ ดี้นะครับ
Full marks to the keeper.
มีโอกาส
Made sure Belgium here.
แล้วนะ
Not slow to get men forward, are they? Can someone reach it? Searching cross. Defender deals with it.
มาครับ
Sturridge.
ไปนะฮะ
England making the ball do the work.
ความเร็วของเขา
Good precise passing.
จะช่วยได้ไหมโอ้โหวาร์ดี้
Oh! Oh, didn't the keeper do well?
ควรจะเป็นประตูครับลูกเมื่อกี้
Touch came off the opponent.
ฟิลโจนอยู่ไหนฮะต้องหา
It is an England corner.
ฟิ ลโจนต่อไปครับ หันหน้าโยนเข้าไปครับ ลึกไปโอ้โหหลุดเลยไปหมดเลยฮะ
England have got the decision. It's their throw-in.
ไป โดนผู้เล่นของเบลเยียมออกไปนะครับ
Looking to give some width to their play. Knocks it on. Staying patient. Has options here. Opening here. Close. Joe Hart is hardly troubled.
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ โจฮาร์ดนะวันนี้ยังนิ่งอยู่นะฮะ โรดบัคลี่ครับ มาแล้วฮะเบนขึ้นมาแล้วครับ
Look at England here.
เบนขึ้นมาแล้วลาลาน่า
Wilshere! Block the shot.
บล็อกได้อยู่ฮะ เคลียร์ทิ้งเลยฮะเบนเยียม
Ball is out. It'll be a throw into England.
ครับ เอาละตอนนี้ เครียดฮะตอนนี้ผมเครียดแล้วฮะ
Wilshere.
วิวเชีย
Might go for the long throw here. England coming forward.
โอ้โหวาดี้
No way past.
ยิงฮะ เตะทิ้งฮะ
Company. De Bruyne. Here come Belgium. Has he found someone? Wrong ball in, really.
เคลียร์ไปครับ
Defenders all day long.
มาแล้วครับ หลุดนะฮะได้หลุดได้หลุดครับ ได้หลุดครับ
Chance maybe. Oh, what a stop.
โอ้โหยังยื่นไป
England have claimed the throw-in.
เซฟ ได้อีกนะฮะ
It is their ball. Belgian substitute coming on here.
ให้หมดฮะกับตีกันให้หมด
Benteke. Look at Belgium here. Not a good cross. No problem for the defence. Just uh, a couple of minutes of uh, added time for injury. And that is in the keeper's hands now.
โอ้โห
Pocognoli.
หมดเวลาครับ
It was a game that produced just the one goal. It finished one nil.
โอเคหนึ่งประตูต่อศูนย์นะแต่ก็มี โอกาสยิงเยอะวันนี้
They've stolen this victory in some senses, but
เล่นดีกว่าเป็น เยี่ยมนะครับมีโอกาสยิง
you've got to...
Man of the Match ก็เป็นฟิลโจนนะฮะผู้ที่ทำประตู ชัยวันนี้นะฮะ โปรตุเกสไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตัดตัวนิดหนึ่งนะฮะ บางคนที่ไม่ได้ใช้งานก็ ชอคอฟนะฮะเซนเตอร์นะครับ ลูกชอนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ตรง กลางแม็กซาลิตันเบน จอนสี่คน ลิงวอเตอร์ ใช้เดลี่เอลลี่ คาร์ฟอร์ดมาแทน ฮาริเคนนะครับ ชอคอฟเจ็บอยู่นะครับ จอห์นสโตน น่าจะเข้ารอบต่อไปนะครับ ถ้าดูจากเมื่อสักครู่เพราะว่าโปรตุเกสไปเสมอทำให้เราเป็นที่สองของกลุ่ม นะฮะ เดี๋ยวต้องไปตัดเชือกอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อดูว่าใครจะได้เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมในตอนที่สิบนะฮะก็ลุ้นกันเหงื่อตกเลยนะครับผมเองก็ลำบากแย่เลยนึกว่าจะตกรอบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่สิบเอ็ดนะฮะว่าเลสเตอร์หลังจากที่ปรับปรุงทีมแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะฮะมีอะไรติชม เชิญได้เลยนะครับเรายินดีแก้ไขปรับปรุงนะฮะแล้วก็อยากดูวิดีโอแบบไหนก็แจ้งเรามาได้นะฮะที่เราจะทำให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
พบกับเกมการ์ตูนแอปพลิเคชันรีวิวใหม่ๆได้ที่ YouTube Channel BY Station อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง BY Station ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ